สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวการปลูกทุเรียนโดยคุณอานนท์ผิวงาม เจ้าของไร่มืออาชีพอันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับเนี่ย
มันหมอนทองครับ
เอาอันนี้ซื้อมาต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นประมาณร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวเรามาดูต้นใกล้ๆนะครับ
เดี๋ยวนี้ ก่อนที่เราจะปลูก
อ่า
ต้องฉีกฉีกถุงก่อน
อ่ากี่ถุงอ่ะ กี่ถุงอันนี้ครับนี่กี่ถุง โอเคนี่ครับร้อยยี่สิบครับพันหมอนทองซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
ซื้อมาจากนครนายกปราจีน
นครนายกปราจีนอ่านี่
นะฮะ
นี่ครับอันนี้เรามาดูใกล้ๆอ่า
เนี่ยรากรากอันเนี้ย
อ่าครับ
ความจริงต้องตัดทิ้งอันเนี้ย
อืม
เราตัดทิ้งดีกว่า
อ่าตัดทิ้ง นี่นะครับเราตัดปลายรากทิ้งนิดหน่อยโอเค
ฮะไอ้เรื่องขดๆเนี้ย มันก็จะขดอยู่งั้นแหละ
อ่าแล้วก็ปลูกนี้ฮะดินพอดีหลุมนี่เราทำเตรียมไว้แล้ว
หลุมนี้ก็ปลูกประมาณ คือ อย่าพยายามให้
อ่า
อย่าพยายามให้กบต้นมิดอ่ะ
โอเคอย่าพยายามไม่กบต้นนี้นะครับเนี่ย หลุมนี่ขนาดกว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบ
ห้าสิบคูณห้าสิบนะครับนี่
ห้าสิบคูณห้าสิบเซนนะครับ
อ่าห้าสิบคูณห้าสิบเซนไม่ใช่เมตรนะครับ ถ้าเมตรนี้เลิกคุย
ขูดตาย
<laughs> คุยตาย อ่านี่ฮะ กระปุกอันนี้กบ อันนี้เป็นโคนนะครับเรากบแค่นิดเดียว
กดแค่นี้เดียว
อ่านิดเดียว
แล้ว
ครับ
พื้นที่รอบข้างอ่ะ
พื้นที่รอบข้างเนี่ย
พยายามจะไม่ให้น้ำขัง
อ่ามาให้น้ำขังนี่ครับ
หรือ ระบายน้ำออกได้
ระบายน้ำออกได้นะครับ
นะฮะ
อย่าให้น้ำขังนี่ครับ อันนี้เราให้น้ำระบบไหนครับเนี่ย
ระบบ ระบบน้ำหยดครับ
น้ำหยดอ๋อนี่
เพราะต้นยังเล็กอยู่
อันนี้นะครับมีสายนี่ครับสายให้น้ำหยดอันนี้มาดูที่ปลูกเรียบร้อยเลยนะครับนี่ อันนี้ต้นทุเรียนนะครับนี่ เพิ่มปลูกอันนี้คุมโคนนิดนึง ได้
คือถ้าเป็นไปได้พื้นที่ราบเนี่ยเราควรจะยก ยกพื้นให้สูงนิดนึง
อ๋อถ้าพื้นที่ราบอย่างนี้มันจะเป็นนี้คือพื้นที่ราบ
อ่าเพื่อไม่ให้น้ำมันขังรอบข้างเนี่ย
เสมอ นะครับยกโค้งนิดนึง
ถ้า ถ้าน้ำขังเนี่ยต้นจะไม่ ไม่เจริญเติบโต
ไปเจริญเติบโต
รากจะเน่า
ได้ครับผมงั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนโดยสวนทุเรียนไทรโยค ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ บายคุณอานนท์ผิวงาม
และ
มีอะไรทักทายก็พูดคุยกันมาได้นะครับ
เฮ้ยคุณด้วยดิ
อ๋อ ผมด้วยใช่ไหมครับอ๋อคนถ่ายคลิปนี้ กรปภพไร่คุณแหววนะครับผม ใครมีอะไรก็แนะนำติชมพูดคุยกันมา หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้เราลาไปก่อนด้วยทุเรียนต้นนี้เลยนะครับสวัสดีครับผม